เรารักน้องโมนะคะ เรามีความรู้สึกเดียวกัน เรารู้สึกถึงการที่สูญเสีย ดวงใจของพวกเราไป คือพี่เอพี่เอไม่อยากมา มาพูดในวัน วันนี้เลยจริงๆ เพราะว่ามันเป็นวันที่รู้สึกว่า หัวใจของเราอะ มันอ่อนแอมากๆ แต่น้องโม เคยพูดไว้ว่าถ้ามีงานอะไรสำคัญสำคัญ ขอให้พี่เอได้มากล่าวอะไรให้โมไว้สักอย่างบ้างนิดหน่อย พี่เอก็ ขอเล่าเรื่องของได้เจอกับเด็กผู้หญิงคนนี้แล้วกันนะครับ น้องโมเนี่ยหลายคนสงสัยว่า ทำไมพี่เอ ถึงจะผูกพันแล้วก็ใกล้ชิดกันมากขนาดนี้ทั้งๆที่ไม่ใช่เป็นเด็กในสังกัดเราด้วยซ้ำ แต่ พี่เอจะเล่ามาตั้งแต่ตอนที่สมัยเจอน้องโมครั้งแรกเลยนะคะ คือตอนนั้นพี่เอเป็นผู้จัดการน้องเวียศุกลวัฒน์น้องปูปยา น้องภาวินเยาวพลกุล แล้วน้องแตงโมได้มีโอกาสไปเล่นละครกับช่องเจ็ดสี พี่เอก็ได้รู้จักกับน้องโม แล้วก็ตอนนั้นน้องโมได้อยู่ในการดูแลของคุณวุฒินะคะ พี่วุฒิซึ่งเป็นเพื่อนสนิทพี่เอ พี่เอก็ไป น้องโมตอนนั้นตัวพี่เอเองก็ยังไม่มีเงินยังไม่มีรายได้เยอะอะไรเลย เราก็ลำบากกันมากินข้าวกันจานละยี่สิบบาทยี่สิบ สิบห้า ยี่สิบที่หน้ารามอย่างเนี้ยค่ะ เมื่อก่อนพี่เอเป็นมาจากใต้อะเนาะก็อยากกินอาหารใต้อย่างเนี้ยน้องโมก็บอกว่าไปบ้านพี่วุฒิที่อยู่ซอยรามคำแหงยี่สิบเก้าแล้วก็เดี๋ยวเราได้แวะกินอาหารใต้กันพี่เอจะได้กินผัดสตอ มันเลยเป็น เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่า เราอยู่กันมาตั้งแต่ตอนที่เรา เรายังเหนื่อยกันมาด้วยกัน แล้วเวลาวันหนึ่งเหมือนกับเราเดินมา ในช่วงเวลาที่เขาเรียกว่ามาถึงจุดจุดหนึ่ง พี่เอก็ยังดีใจที่มีโอกาสได้ช่วยเหลือได้ดูแลน้อง เราได้รักกันทุกวันเกิดนะคะพี่เอกับน้องโมเราจะมาเจอกันทุกปีอย่างเนี้ยค่ะ ซึ่งเรารู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่ผูกพันแล้วน้องโมสิ่งที่น้องโมทำให้เราเห็นคือ น้องโมเป็นเหมือนหนังสือเล่มหนึ่งอะค่ะที่ทุกหน้าที่เราเปิดอะค่ะมันจะมีสิ่งที่สอนชีวิตสอนทุกอย่างให้กับชีวิต มันเป็นบทเรียนที่สอนว่า เออทำแบบนี้แล้วมันจะต้องมีแบบนี้คือเหมือนกับเราไม่ต้องไปอ่านหนังสือสอนธรรมะหรืออะไรเลยเราดูชีวิตน้องโมเนี่ย สอนแม้กระทั่งความกตัญญูกตเวทีกับพ่อกับแม่กับทุกคนกับคนรอบข้างกับป้า คือสิ่งที่เวลาเราคิดถึงน้องโมเรามีแต่เสียงหัวเราะแล้วก็รอยยิ้ม น้องโมจะเป็นคนที่ตลกอะค่ะแล้วจะพูดเรื่องขำๆเวลาเจอพี่เอแซวตลอดเลยค่ะ วันนี้พี่เอเลยใส่หมวกมาเพราะน้องโมชอบบอกว่าดูแม่กูใส่หมวกสิดูหมวกแม่สิคะวันนี้พี่เอก็เลยแบบว่าถ้าน้องโมอยู่ใกล้ๆน้องโมก็คงแซวอยู่อะค่ะ พี่เอรู้สึกคิดถึงแบบ เหมือนกับ อยากบอกหลายๆอย่างมากตอนนี้นะครับว่า สูญเสียน้องที่รักยิ่งคนนี้ไป สิ่งที่พี่คนนี้ยังจำได้ทุกอย่างก็คือความดีแล้วก็ความจริงใจ ความตรงไปตรงมาของน้องคนนี้นะครับ เราทุกคนคงคิดเหมือนกัน เราอยากกอดน้องนะคะ อยากกอดน้องอีกสักครั้งหนึ่ง ให้เรารู้สึกว่าน้องอยู่ใกล้ๆเรานะคะ แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากกอด พี่เอ แต่งกลอนมาเยอะมากเลยค่ะ อยากอ่านให้ทุกท่านฟัง แต่แบบคือแบบขอเลือกมาหนึ่งบทนะคะ บทที่รู้สึกว่า ตอนนี้ทุกคน เห็นน้องโม เห็นรูปน้องโม เห็นทุกอย่าง พี่เออยากให้น้องโมมีความสุข พี่เออยากให้น้องโมเห็นว่า พี่เอทำดอกไม้ พี่ๆ พี่ก้องมาช่วยดูแลงาน พี่นักข่าวมาช่วยดูแล พี่ๆวงการบันเทิงทุกคนรักน้องนะคะ เรามากอดน้องพร้อมกันนะคะ พี่เอขอฝากกลอนบทนี้ให้กับน้องโมนะลูกนะคะ กอดจะยังอบอุ่นหนุนเต็มกอด รักตลอดตรึงใจไม่คลายหย่อน ความคิดถึงส่งถึงกันไม่สั่นคลอน นิรันดรอสงไขยไม่ลางเลือน ลมยังพัดรักพี่ไปที่น้อง ดาวยังส่องลอยเด่นไปเป็นเพื่อน ธารยังใสไหลรวมจิตจึงติดเตือน ไม่คลาดเคลื่อนเดือนปีไม่มีคลาย ยังงดงามสดใสในความฝัน นิจนิรันดร์มั่นรักสมัครสมาย ยังส่องแสงส่องฟ้าดาราราย แม้ชีพวาย ใจยังชิด คิดถึงนะคะน้องโม พี่เอก็เชื่อว่าทุกคนคิดถึงโมเหมือนพี่เอเหมือนกันค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ